ดวงของคนเกิดราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ การงาน โอกาสโครงการใหม่มีเข้ามาก้าวหน้าดี ข้อควรระวังในการทำงาน ระวังจับปลาหลายมือ งานกระจัดกระจายและทำให้งานไม่เสร็จสักอย่าง ความคิดไวแต่ขาดความมั่นคง อาจทำให้เกิดสมาธิสั้น เพราะทำงานหลายอย่างพร้อมกันเกินไป วิธีแก้ไข ลำดับความสำคัญของงานให้ชัดเจน หรือทำตารางงานประจำวันหรือสัปดาห์ หาที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อช่วยโฟกัสเป้าหมาย จัดลำดับความสำคัญ ใช้เครื่องมือช่วยวางแผน หรือแอปเตือนงานนะคะ ส่วนคนที่ว่างงานอาจจะหางานจ็อบ เข้าร่วมโปรเจกต์อาสา หรือเติมพอร์ต แนวทางการแก้ไข ใช้ทักษะการสื่อสารทำงานออนไลน์ งานเขียนหรือทำคอนเทนต์ เชื่อมต่อกับคนรู้จักเครือข่ายเก่า อาจมีงานที่รอซ่อนอยู่ ลองงานใหม่หลายสายเพื่อดูว่าถนัดอะไร กำลังใจค่ะ คุณมีความสามารถมากกว่าที่คิด แต่แค่กล้าเริ่มแล้วจะเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างจะตามมา ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ ชอบเที่ยวเล่นเจอคนใหม่ๆ ส่วนคนมีคู่ระวังเรื่องการเงิน และความคิดเห็นไม่ตรงกัน ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อย่าคาดหวังจนเกินไป เช็คจังหวะหัวใจด้วยนะคะ ก็ควรระวังสำหรับความรักทั้งสามสถานะ การหว่านเสน่ห์จนเกินพอดี ทำให้คนเข้าใจผิด หรือดูไม่จริงใจระวังเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาด วิธีแก้ไข ลดการพูดเยอะแต่ไร้สาระ แล้วหันมาพูดให้ชัดเจนในเรื่องที่สำคัญ เลือกอยู่กับคนที่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของคุณ ฝึกความสม่ำเสมอให้ความรักมั่นคง อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดลุกลาม สุขภาพ อ่อนเพลียง่าย ปวดศีรษะ ปัญหาสุขภาพที่ต้องระวัง ระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ไซนัส หลอดลมอักเสบ วิธีป้องกัน เลี่ยงฝุ่น ควัน และหมั่นทำความสะอาดห้องนอน ฝึกหายใจเข้าลึกๆ และทำสมาธิ ดื่มน้ำอุ่น ดื่มน้ำมากขึ้น ไม่ควรนอนดึก เป็นกำลังใจให้นะคะ